ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมใน TheMr.iseeyou ฮะตอนนี้เรามาอยู่ในเกม yulgang ฮะตอนนี้เราลงสุสานนะเอ้ยสุสานเฮียอะไรไม่ใช่เรากำลังลงดันวังเย็นนะครับ มีผู้ร่วมคือน้องน็อตน้องมิกนะฮะผม ลงงานรอบนี้นะครับจุดประสงค์เป้าหมายคืออะไรฮะ คือมีน้องเขาถามมาว่า พี่ถ้าไข่ไม่สำเร็จไข่ไม่ผ่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเค ไข่ไม่สำเร็จไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจัดให้ครับตอนนี้เรากำลังหาของอยู่ ก็อย่าบ่นนะครับก็ตัวมันกากเล็กน้อยถึงปานกลางฮะสำหรับตัวผมก็ชนไม่ค่อยไหวหรอก ให้มิกมันชนไป ด้วยความเกรียนของผมนี่แหละ ให้มิกชน โอเค รู้สึกว่าจะได้ตัวเลขแถวเดียวนะฮะโอเคครบหรือยังวะเฮ้ยพอแม่งเกินแล้วฮะเกิน มิกมันรีบไปนะมันวิ่งแบบติดจรวดเลยฮะ แม่งไปพูดพลาดเลยทีเดียว yes ไม่ทราบว่า น็อตตายตกเบอร์หรือเปล่าเมื่อกี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอเค1ชิ้น เก็บก่อนได้เลข5ฮะเลข5ตรงนี้ โอ้ย เหลืออีกก้อนฮะเหลือก้อน เราตุนไว้เยอะฮะแม่งหิน ตัวเลขตุนไว้เยอะชิบหายเลยเนี่ย คือลงแบบชิวๆนะครับ รอบนี้เราภารกิจไม่ตั้งใจให้ผ่านนะฮะ คือเราตั้งใจว่าความเกรียนอย่างเดียว ฮะโอเคพอ ไม่พออีกไม่ไง อะไรของพวกมันวะ มาเร็ว ใครชนวะกูรีบมาทำไมเนี่ยกูต้องชนละสินะ เฮ้ยมาเลย ไอ้เชี่ยไม่มาโอ้ยอยู่ไหน เฮ้ยน็อตมึงอย่าลากขึ้นมาโอ้โหเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะ น็อตใช้ดาบอะไรฮะตอนนี้ดาบ3นะที่คงรับไว้อยู่ ว้า หมายเลข9เชี่ยกูยังไม่ได้เลขหมายเลข8เลยฮะ8ไม่มีเป็นไรเราไม่ใช้รอบนี้เราคงจะไม่มีเลข8อยู่แล้วฮะเราต้องการให้ผิดพลาด9และ2เลยนะ โอเคครับแม่งโทรศัพท์เข้านะครับโอเค กดตัดก่อนนะฮะโอเค เดี๋ยวยังไงค่อยว่าอีกทีเอามิก สงสัยจะง่วงนะครับ <laughs> หาเลยทีเดียวฮะ มิกง่วงนอนเหรอฮะเป็นอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะมิกเกิดอะไรขึ้นกับมิกเมื่อกี้ ผมไม่รู้ผมไม่เห็นนะฮะ มิกบอกว่าตอนทักใน inbox นะครับมิกบอกผมถามมิกว่าถ้าลงกันแต่เราแบบไม่มีหมอนี่เป็นไงมั่งมิกบอกว่าสบายมากครับ จากตามสภาพเลยก็สบายจริงๆนะครับนอนหลับสบายเลยครับ นอนนิ่งเลยอะเมื่อกี้ พอครับพอ โอเคครับเราต้องรับโทรศัพท์ก่อนเลยนะฮะตอนนี้ โอเคผมเดินไม่ถูกเลยครับทีเดียวขอเดินไปตั้งหลักก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เราก็ขอเดินมาตั้งหลักแป๊บนึงครับขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน โอเค โทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ก็วางไปฮะ โอเครับต่อครับรับต่อ โอเคครับเราก็มาต่ออีกรอบนะครับหลังจากรับโทรศัพท์ไปโอเคเราธุรกิจยุ่งเหยิงเหลือเกินฮะ ไอ้เหี้ยเยอะ โอ้ที่จริงมันเอาแค่ไม่กี่ก้อนเองนะฮะแม่งจะเอากันเยอะไปไหนฮะกูไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียวนะแม่งตีกัน ตกซะเยอะเลยนะฮะ เลข8ก็พอแล้วนะ เลข6ก็เกินเลยแม่งเกินเลยมึงจะไขกัน มึงจะบักบังวังเย็นกันเลยฮะแม่งไขกันแบบนี้ โอเคได้มาหมายเลข3ฮะ เมื่อกี้คงไม่มีใครตายนะครับในช่วงที่ผมไม่อยู่หรือว่ามีฮะ ตอนผมไปคุยโทรศัพท์คงจะไม่มีหรอกนะ แหลกแหลกซาด เฮ้ยพอหรือยังวะพอแล้ว โอเคหมายเลขอ้าวขาดอีกอัน เป้าหมายของเราคือ ไม่ต้องการสำเร็จนะ ไปสองฮะไปสองไปสอง คือ เราจะเก็บให้ดูทุกหมายเลขเลยฮะ เป้าหมายของเราคือเก็บให้ดูทุกหมายเลข พวก เราลงกันมา9นาทีกว่าแล้วครับกำลังจะ10นาทีฮะ10นาทีแล้ว ด้วยความที่เราแม่งเก็บเกินโควต้านะครับ เก็บแม่ง คือง่ายๆนะคือเหมือนมาเก็บเวลไปด้วยฮะในช่วงที่ลงแม่ง เราไม่รีบร้อนนะครับที่จะเสร็จ การลงไข ดันวังเย็นนะฮะ โอเคเราขอสองอีกอันก็แล้วกัน ขอค่าประสบการณ์อีกหน่อยนะมิกนะ โอเคครับคลิปนี้ แม่ง เอาทำไมพูดไม่ได้ฮะงงเหมือนกัน โอเคคลิปนี้เราไม่ตั้งใจให้ผ่านนะฮะเราจะมาไขให้ล้มเหลวเล่นกันดีกว่าหรือเปล่าฮะหรือว่าเราจะไขให้ผ่านกันก่อนดีฮะ เราไม่รู้เหมือนกันนะ แม่งใส่แม่งก่อนกูดูไม่เห็นเลยฮะโอ๊ย เอียงองศา45องศาเหนือ ปึ๊บ เจ้าใส่ตัวเลข และตำแหน่งถูกหนึ่งตัวครับเฮียใส่ตัวเลขและตำแหน่งถูกด้วยเยี่ยม48อะไรวะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่483เฮ้ยดูเหมือนเจ้า จะใส่แม่ง ไอ้เหี้ยกูจะใส่ผิดแม่งมึงใส่ถูกเลยอ่ะแม่งไอ้สัส483กูเดามั่วไอ้สัส งงเลยไอ้ห่านเลย เฮ้ยแม่ง ตั้งใจให้พลาด ตั้งใจให้พลาด ใส่รอบสอง อ่านคลิปใหม่ครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราตั้งใจให้พลาดแต่มันเสือกไม่พลาดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จบไว้ก่อนนะครับผม